ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด ร่วมตรวจสอบทุกความจริง เรื่องจริงผ่านจอ ไขความจริง
ถ้าเกิดว่าเป็นความประมาท
ดิ่งดับตาย
นี้ก็จะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและก็ทางอาญา
แกรนด์แคนยอนเมืองไทย ผ่าทางมืด ภาพจริงของคุณ เรื่องจริงของเรา เหตุอันตราย ระวัง เผลอมีชน เปิดภาพระทึก ขาซิ่ง ต้องดู เตือนภัย ไฟแรงสูง พลาดถึงตาย ปะการังฟอกขาว ปรากฏการณ์เงียบ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ สามร้อยหกสิบ องศา Real X ครับ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมจะถูกนำมาตีแผ่ด้วยภาพจริงเสียงจริงเหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องแรกในค่ำคืนนี้เป็นเรื่องราวของสองนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่แกรนด์แคนยอนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อกระโดดน้ำท้าความตายที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับแต่แล้วความสนุกสนานก็กลับกลายเป็นความเศร้าสลดทันทีเมื่อหนึ่งในสองนักท่องเที่ยวต้องมาเสียชีวิตจากการกระโดดน้ำครั้งนี้ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาถึงสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นว่าเกิดจากการกระแทกกันเองระหว่างลงสู่ผิวน้ำแต่หลายคนก็ไม่เชื่อว่าเป็นเช่นนั้นนะครับเราไปติดตามข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จากเรื่องจริงเรื่องนี้กันครับ
ความสนุกสนานที่เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน กลับกลายเป็นความเศร้าสลดทันทีครับ เมื่อชายหนุ่มรายนี้ต้องมาสังเวยชีวิตที่แกรนด์แคนยอนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการกระโดดน้ำนะครับเขาก็มีป้ายว่าท่ากระโดดกระโดดท่าไหนอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วมีกำหนดจุดให้กระโดดนะครับก็ดูแล้วเนี่ยลักษณะคือกระโดดเนี่ยพอกระโดดลงไป แล้วคนที่กระโดดตามลงไปเนี่ยกระโดดเร็วนะตามไปเดิมเราสันนิษฐานว่าคนที่กระโดดไปซึ่งเรารู้ตอนหลังว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะฮะอาจจะไปทับหรือไปกระแทกทำให้นายหัสนัยเนี่ยเสียชีวิต
กลับไปเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานี้ บรรยากาศภายในแกรนด์แคนยอนวันนั้น ก็มีผู้เข้ามาเยี่ยมชมและก็ลงเล่นน้ำกันอย่างคึกคักเช่นเคย และจุดที่มีคนหนาตาเป็นพิเศษก็คือ จุดที่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวกระโดดเล่นน้ำได้ เพราะเป็นกิจกรรมยอดนิยม ที่ไม่ว่าใคร หากได้มาเที่ยวที่นี่ ก็จะไม่พลาดที่จะสัมผัสกับประสบการณ์การกระโดดน้ำจากที่สูงแบบนี้ ซึ่งโดยปกติผู้ที่กระโดดน้ำลงไปแล้ว เมื่อโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำก็จะว่ายไปยังแพพักที่อยู่ห่างออกไป เพื่อให้ผู้ที่รออยู่ด้านบนได้กระโดดลงมาบ้างแต่โชคร้ายมักจะมาแบบไม่ทันให้เราได้ตั้งตัวครับผู้ที่กระโดดน้ำรายแรกยังไม่ทันจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ร่างของเขาก็แน่นิ่ง และค่อยๆจมหายไปในผืนน้ำ โดยที่ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ทัน
เด็กกลุ่มนี้มาด้วยกัน เห็นเพื่อนกระโดด กาดผมก็อยู่ข้างบนที่จัดคิวนะ แต่เผลอแป๊บนึง ไอ้ไอ้ไอ้คนที่สองเนี่ยกระโดดตามเลย คือเราทำอะไรไม่ทันเลย
เมื่อได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับนักประดาน้ำ จึงระดมกำลังกันค้นหาร่างผู้สูญหายโดยเริ่มค้นหาจากจุดที่ร่างจมลงไป ซึ่งการค้นหาก็ต้องเป็นไปอย่างรัดกุม เนื่องจากเป็นจุดที่น้ำมีความลึกหลายสิบเมตร
ณจุดนั้นเนี่ย ปัญหาก็คือ ความลึก เพราะความลึกตรงนี้เนี่ยมันเป็นคือถ้าเป็น พูดถึงนักประดาน้ำนะมันเป็นจุดที่อันตรายละ คือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร จากจุดจมไปเจอจุดที่ พบร่างของน้องเนี่ย ห่างไป ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร ไม่ถึงสิบเมตร
แม้จะสามารถกู้ร่างของผู้สูญหายขึ้นมาได้แต่ก็เป็นเพียงร่างที่ไร้วิญญาณเพราะไม่มีใครสามารถปลุกลมหายใจของเขาให้ฟื้นกลับคืนมาได้
หลังจากเจอคนตายแล้วปั๊บก็ เอาคนตายไปชันสูตรพลิกศพที่แผนกนิติเวช มหาราช ตอนนั้นเราก็ไม่ทราบมันจะถูกกระแทกหรือไม่เราก็ไม่ทราบ เขาลองดูผลว่าร่างกายคนตายเนี่ย เกิดจากสาเหตุการตายเกิดจากอะไรแน่ ได้สอบปากคำเบื้องต้นแล้ว เขาก็เขาก็ไม่ได้ เบื้องต้นก็หมายว่าเขาไม่ไม่ได้ถูกสัมผัสกับคนตายแต่อย่างใด
แม้ผู้กระโดดน้ำตามลงมาจะให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า ไม่ได้กระแทกกับร่างผู้เสียชีวิต แต่เมื่อตรวจสอบจากภาพวงจรปิด พบว่าจุดที่ทิ้งตัวลงน้ำนั้นเป็นจุดที่ใกล้เคียงกันมากครับ จึงต้องรอผลพิสูจน์จากทีมแพทย์เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงถึงการเสียชีวิตในครั้งนี้
ผลการชันสูตรพลิกศพของแพทย์ นิติเวชของโรงพยาบาลมหาราชเนี่ย ก็ลงความเห็นว่าสาเหตุการตายเนี่ยก็มีเลือดเนี่ยออก ออกใต้ผิวหนัง ที่สมองด้านบน แล้วก็มีน้ำท่วมในปอด ก็แสดงว่า ผู้ตายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เกิดไม่สาเหตุการตายเนี่ยไม่ได้เกิดจากการกระแทก มีผู้กระแทกไปทำให้กระดูกต้นคอหักหรืออะไรถึงจมน้ำนะครับผลของแพทย์เนี่ยออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย เราก็เราก็จะอาจจะสรุปได้ว่า เป็นการเสียชีวิตเนื่องจากการ จมน้ำ
ในอดีตสถานที่เรียกกันว่าแกรนด์แคนยอนแห่งนี้เป็นเพียงบ่อดินเก่า ที่มีผู้ลักลอบเข้ามาเล่นน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ แต่จากปากต่อปากที่เขาเล่าขานกันมาถึงความสวยงามและก็ความท้าทายในการเข้ามากระโดดน้ำที่นี่ด้วยความสูงของคันดินกว่า สิบ เมตรและความลึกของน้ำอีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมตรจึงทำให้มีหลายชีวิตต้องมาจบลงที่นี่
เมื่อปีห้าหก นะครับ ก็มีนักมีนักเรียนตอนนั้นยังไม่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีนักเรียนเนี่ยไปว่ายน้ำแล้วก็เสียชีวิตจมน้ำไปสองคน นะครับแล้วก็มาปีห้าเจ็ด ก็มีนักท่องเที่ยวเกาหลี นะก็ไปว่ายน้ำตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ครับแล้วก็มาเนี่ยปีห้าเก้าก็มามีเสียชีวิตในตรงเนี้ย
หายใจลึกๆกันหายใจบิ๊ก หายใจลึกๆกัน ช่วยด้วยคนจมน้ำ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในแกรนด์แคนยอนเพื่อกระโดดน้ำพิสูจน์ความตื่นเต้นตามคำร่ำลือ ความรู้เท่าไม่ถึงการในวันนั้นทำให้เพื่อนสองคนของพวกเขาถูกกลืนให้ดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำ
หายใจลึกๆกันหายใจบิ๊ก หายใจลึกๆกัน
แม้จะมีคนเข้ามาช่วยในภายหลัง พวกเขาก็พาขึ้นมาได้เพียงแค่ร่างที่สิ้นลมหายใจแล้ว
ลักษณะการจมเนี่ยคือเด็ก โดดลงไปแล้วจะขึ้นฝั่ง ซึ่งตรงนั้นมันเป็นหน้าผา หมดแรงเด็กเด็กหมดแรงแล้วก็นัวเนียกัน นัวเนียกัน อ่าหมดแรงนัวเนียกด แล้วถึงจมลง คือไม่ได้รับการกระทบ ทบกระแทกอะไรครับผม
แม้จะมีผู้เสียชีวิตหลายคนแล้ว แต่ความสวยงามมันก็เป็นแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามากระโดดน้ำท้าความตายนี้อย่างไม่ขาดสายเลย จนเป็นช่องทางธุรกิจของผู้ประกอบการ
สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เปิด เป็นที่รับรู้กันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นะเป็นบ่อดินเก่าที่เขาขุดดินไปขายแล้วตอนหลังเนี่ย มันมีน้ำแล้วก็มี มีเกาะแก่ง ที่เหมาะที่จะไปว่ายน้ำนะครับไปกระโดดน้ำเล่นนะครับแล้วตอนหลังเจ้าของเนี่ยก็เลยมาปรับปรุง มีร้านอาหารทำรั้วแล้วก็เก็บค่าผ่านประตู คนที่เข้าไปเล่นนะครับแล้วก็มีการกระโดดน้ำมีการว่ายน้ำเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ผมไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ ขึ้นทะเบียน กับ กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาตามกฎหมาย การประกอบธุรกิจท่องเที่ยวและมัคคุเทศก์นะครับ
หลังจากเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มีการเพิ่มป้ายเตือนถึงความปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่วายเกิดเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบว่าขณะเกิดเหตุนั้นมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานที่แห่งนี้ ยังหละหลวมอยู่ไม่น้อย
ก็เมื่อวานนะ
มันก็มีเหตุอย่างเงี้ยครับคือคือโดดโดดคือลักษณะ การโดดลงมา แล้วก็จุกมั่งอะไรมั่งนะครับหรือหมดแรง หรือเป็นตะคริวอย่างเงี้ยครับลักษณะข้างล่างมันก็ต่างระดับเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับครับก็ความลึก ความลึกตรงตอนนั้นลงลึก ที่เราลงลึกที่สุดของแกรนด์แกรนด์แคนยอนน่ะเกือบห้าสิบเมตร
หลายคนเสาะแสวงหาสถานที่เพื่อที่จะเข้ามาทำกิจกรรมโลดโผนต่างๆโดยไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าพื้นที่แห่งนี้มีลักษณะทางกายภาพที่ปลอดภัยมากน้อยเพียงใด และนอกจากปัจจัยของสถานที่แล้วร่างกายของผู้ที่ทำการกระโดดนั้นก็มีส่วนสำคัญมาก เพราะว่าถ้าหากคุณไม่พร้อมความสนุกในครั้งนั้นมันก็จะกลายเป็นการเอาชีวิตไปทิ้งโดยที่ไม่รู้ตัวได้ครับ
มีโอกาสเสียชีวิตได้สำหรับทุกคนดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าคือเอ่อ ถ้ามีปัจจัยอะไรที่มันมากระทบนะครับยกอย่างนักกระโดดน้ำที่เกิดอุบัติเหตุขณะแข่งกระโดดน้ำนะครับศีรษะกระแทกบอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็มันก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือ อะไรที่มีความเสี่ยงมากขึ้นก็มีโอกาสเสียชีวิตมากขึ้นอันนี้คงขึ้นกับแล้วแต่ละบุคคลนะครับในทักษะของการกระโดดท่าทางหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับคือถ้ายิ่งไม่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยก็คงจะเป็นปัญหา ระดับประมาณสักห้าเมตร ก็น่าจะ มีปัญหากับคนที่ไม่เคยอันนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับยิ่งสูงมากก็ยิ่งทำให้ความเร็วของเราขณะกระแทกน้ำก็มีมากขึ้นเรื่อยๆครับทีนี้ถ้าลงไม่ถูกมันก็เหมือนกระแทกคอนกรีตนะฮะถ้าถ้าถ้าความสูงอยู่ถึงระดับที่เป็นปัญหาเงี้ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเกินยี่สิบเมตรขึ้นไปอะครับ
หายใจลึกๆกันหายใจบิ๊ก หายใจลึกๆกัน
มีการตั้งข้อสงสัยว่าเพราะอะไร บุคคลที่มีอายุเท่าๆกัน กระโดดน้ำในเวลาใกล้เคียงกัน ในสถานที่เดียวกัน บางคนสามารถลงเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนาน แต่บางคนกลับต้องเสียชีวิตไป วันนี้คุณหมอมีคำตอบครับ
ที่ชัดๆเลยก็คงเอาเรื่องโรคประจำตัวก่อนนะครับ ก็คือเอ่อมีโรคทางหลอดเลือดนะครับ ความดัน โรคหัวใจหรือโรค หลอดเลือดอื่นๆโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรคเดิมของเขาเอง ครับ แต่ถ้า พูดถึงคนทั่วไปก็คือหนึ่งคือไม่เคย ไม่เคยฝึกฝนไม่เคย มีกิจกรรมด้านนี้มาก่อน ก็จะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของการท่าลงที่เรา ไม่ถูกต้องผิดท่าการกระแทกกับพื้นน้ำเนี่ยในท่าที่อาจจะเป็นอันตรายภาวะการหายใจหรือการเต้นของหัวใจผิดปกติไปได้จากการกระแทกหน้าอกอย่างนี้เป็นต้นครับ
ความเป็นความตายห้ามกันไม่ได้ครับ แต่หากคุณรักความสนุกที่ต้องท้าทายด้วยความตายแบบนี้ ก่อนจะเล่นอะไรก็ต้องประเมินร่างกายและความปลอดภัยให้รอบคอบที่สุดนะครับ เพราะหากเกิดพลาดพลั้งอะไรขึ้นมา ไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตของเราได้ดีเท่าตัวคุณเองครับ
การเสียชีวิตจากเรื่องพวกนี้เนี่ย มันไม่มีกฎหมายในการควบคุมในการที่ว่าห้าม เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆ ก็เรามีประมวลกฎหมายอาญาที่ว่ากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยอยู่อยู่ฉบับเดียวที่แล้วก็สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งได้ครับ ครับตรงนี้ก็คงไม่ไม่ไม่ถึงกับสั่งปิดสั่งอะไรเพราะมันก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับ แล้วก็ในกฎหมายฉบับนี้ก็ไม่มี ไม่มีบทลงโทษในเรื่องพวกนี้ไว้หรือว่าจะปิดไม่เหมือนสถานบริการ นะครับสถานบริการนี่ถ้าเปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตมีต้อง มีขึ้นศาลต้องเสียค่าปรับและต้องปิดเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรต่างๆเหล่านี้แต่แหล่งท่องเที่ยวนี่ไม่มีครับ
นอกจากผู้ประกอบการที่จะต้องรัดกุมเรื่องการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังไม่พาตัวเองไปเสี่ยงกับอันตรายแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อไรที่เราตัดสินใจกระโดด นั่นหมายความว่าคุณได้ยินยอมให้ความตายออกมาท้าทายคุณเช่นกันครับ
ภาพจริงของคุณเรื่องจริงของเราเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพร เมื่อกล้องที่ติดอยู่หน้ารถสามารถบันทึกภาพวินาทีเฉียดตายของคุณอมรพันธ์กับครอบครัวไว้ได้ ในขณะที่เธอกำลังเดินทางนะครับจากกรุงเทพไปยังบ้านเกิดของเธอที่จังหวัดระนอง จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างตั้งอยู่บนท้องถนนสายหลักบริเวณอำเภอมาบอมฤตจังหวัดชุมพร จนทำให้เธอเกือบจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้บริเวณนี้ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอไปติดตามชมเรื่องจริงเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถของคุณอมรพันธ์ ได้สร้างความเจ็บปวดทางใจให้กับเธอและครอบครัวเป็นอย่างมากทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้ ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน จนเมื่อพวกเธอได้เลือกใช้เส้นทางนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของการล่องใต้ในเขตอำเภอมาบอมฤต จังหวัดชุมพร ในการเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดระนอง
วันเกิดเหตุวันนั้นผมก็ขับรถจากกรุงเทพมากลับบ้านที่จังหวัดระนอง ขับขับมาความเร็วก็ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถได้เกิดเหตุ ชนแท่งบาริเออร์โดยที่ว่าไม่มีสัญญาณไฟ
อืม
ไม่มีป้ายเตือนอะไรบอกทาง
ครับ
จังหวะเป็นช่วงกลางคืนด้วยช่วงดึกแล้ว
ตลอดเส้นทางมีการซ่อมแซมถนนอยู่เป็นช่วงๆ ซึ่งแต่ละช่วงนั้นก็จะมีป้ายหรือสัญลักษณ์บอกทางที่ชัดเจน ทำให้พวกเขาเดินทางมาอย่างปลอดภัย แต่ก็ยังไม่ทันจะถึงบ้าน พวกเขากลับต้องเจอกับเหตุการณ์นี้เสียก่อน
อยู่ๆคือเหมือนขึ้นขึ้นเนินมาใช่ไหมคะพอขึ้นมาปุ๊บลงไปแล้วก็เจอแท่ง barrier เลยแล้วก็ชนเลยค่ะ
คือนั่งกันมาสามสี่คนคือไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นค่ะเพราะว่าตรงนั้นมันมืดมาก
อ๋อเราไม่ได้หลับใช่ไหม
ไม่หลับค่ะ
เพราะพอถึงเวลาปุ๊บที่เกิดเหตุสัญญาณไฟมืดไม่มีอะไร พอขึ้นมาก็ปะทะเลย
ครับ
ยับเยินหมดเลย ศูนย์ส่งว่าซ่อมไม่ได้
โชคดีครับที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บถึงขั้นรุนแรง มีแต่รถของพวกเขาที่ได้รับความเสียหายและไม่สามารถขับต่อไปได้อีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่พวกเขายังคงแคลงใจอยู่ก็คือ ทำไม ถึงไม่มีป้ายไฟหรือสัญลักษณ์บอกทางที่ชัดเจนตรงจุดนี้เลย
ก็มีผมแม่แล้วก็แฟนคือ ฟอกช้ำเล็กน้อยเกิดจากการกระแทกไงเพราะว่ารัดเข็มขัดแต่ถ้าไม่รัดเข็มขัดก็ อาจจะเสียชีวิตถึงอะไรก็ได้
ตกใจมาก คือเหมือนกับในใจคิดว่า ถ้าเอ่อ แฟนกับแม่แฟนไม่คาดเข็มขัดก็คงจะ เอ่อเกิดอะไรร้ายแรงกว่านั้นน่ะค่ะ
อืมไม่มีรถใช้แล้วทำยังไงครับเนี่ย
ก็ต้องเช่าเขาวันละพันสอง ค่ะ เพราะที่บ้านทำงานมีงานก็ต้องใช้คือมันติดหน้าฝนด้วยแล้วมันก็ต้องใช้รถ
ศูนย์นเรนทรแจ้งมาว่ามีรถชนแท่งเรือ อ่าแล้วก็ไม่ทราบว่ามีผู้บาดเจ็บหรือไม่
ครับ
ผมก็เลยออกไปตรวจสอบ เวลาประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณตีหนึ่งเศษ
ครับ
ประมาณนั้น อ่าแต่ก่อนหน้านั้นก็มีแล้วเคสหนึ่งนะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นคือชนป้าย
คืนเดียวกันเลย
คืนเดียวกันแต่ว่าเป็นคืนของคือกำลังข้ามคืนเป็นหัวค่ำ
ครับ
หัวค่ำก็คือไปไปไปชนป้ายแล้วก็บาดเจ็บไปหนึ่งราย อ่าเป็นคนที่ละแม ครับส่วนเคสที่สองของพี่ผู้หญิงที่ว่าเป็นแท่ง barrier เนี่ยอ่าเขาชนประมาณตีหนึ่งเศษ
ผ่านไปราวสองชั่วโมงก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถชนกับแท่นบาริเออร์ตรงจุดเดียวกับที่คุณอมรพันธ์ประสบเหตุมาหมาดๆเลยครับ จากอุบัติเหตุส่งผลให้ช่วงด้านหน้าของรถของคุณปานชัยได้รับความเสียหายทันที
มาวิ่งพอวิ่งวิ่งมาก็ มาเจอ ทางที่เขากั้นไว้
ครับ
เป็น มันเป็น มันปุ๊บปั๊บเลยครับเห็นพอเห็นแล้วผมก็
ถึงเลย
ถึงเลยก็ก็ไม่ไม่กล้าที่จะ หลบผมก็เลยหาหาทางที่จะไปแหวกแหวกไป ทั้งทั้งเบรกทั้ง ทั้งเบรกทั้งที่จะ หักหลบไอ้ตัวแท่ง barrier
หลังเกิดเหตุคุณปานชัยไม่สามารถใช้รถสัญจรไปไหนมาไหนได้เลยเพราะเนื่องจากรถยังไม่ได้ซ่อมและยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใดสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาเป็นอย่างมากครับ ทีมงานลงพื้นที่สำรวจถนนตรงจุดนี้ แล้วก็สอบถามชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ก็ได้ทราบว่า ถนนชำรุดมาก จึงต้องปิดกั้นช่องทาง เพื่อซ่อมแซมเป็นบางช่วง แต่สิ่งที่ตามมาตั้งแต่เริ่มต้นมีการซ่อมแซมถนนนั้นก็คือ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายราย และเป็นประจำ บ้างก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส บ้างได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการที่ผู้ใช้รถใช้ถนนมองป้าย และที่กั้นช่องทางไม่เห็นครับ เนื่องจากบริเวณนี้มืดมากจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
อ่าพอดีผมนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วรถก็วิ่งมาผมหันหันกลับไปพอดีใช่ไหม รถเขาก็วิ่งมาชนเลย ครับผมก็คงไม่เห็นนะครับ
อืม คืนนั้นกี่คันได้ที่ชน
คือนั้นประมาณ สามสี่คันได้ครับ
สี่คัน
ได้ครับ
เหตุเหตุเหตุเกิดติดติดกันเลย
วันที่มีรถ ฮะ
เหตุเกิดติดติดใกล้เคียงกันเลยไหม
ก็ ก็ทิ้งช่วงประมาณสัก สองชั่วโมงได้ประมาณ
ช่วงกลางวันเคยมีเหตุบ้างไหม
กลางวันก็มีมีแบบเฉี่ยวป้ายชนป้าย
แต่กลางคืนถ้าไฟไม่ติดนี่คือทุกคืน
ไฟไม่ติด
ต้องทำคือให้เขาติดไฟให้มันเป็นกิจจลักษณะเลยไม่ใช่คุณมาถึงคุณก็มาวางวางวางไว้อย่างเงี้ยให้เขาทำเป็นกิจจะเออตรงนี้มันมีที่กั้นนะข้างหน้ามีการทำทางนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คุณจะให้เขามามองเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่คือในความคิดพี่นะเพราะว่าบางทีเราขับมาหรืออาจจะเป็นญาติเราอะไรเราก็ไม่อยากให้เขาโดนอ่ะเพราะเราก็คิดแบบนั้นไง
ครับ อืม ครับ
ใช่
คือสาเหตุหลักๆที่เขาได้เกิดอุบัติเหตุนี้พี่คิดว่าเป็นเรื่องอะไร
ไม่มีไฟไงเขาไม่เห็นป้ายไง
อืม
เพราะทุกคนคือว่ามันไม่มีไฟอ่ะมาคือช่วงนั้นจะมืดมากไม่มีใครเห็นป้ายหรอก
อืม
เพราะเวลาบางทีขับมาเร็วๆเขาไม่รู้อย่างเงี้ยเขาเห็นตรงนี้บางทีเหมือนรถคันแรกชนป้ายกระเด็นไปฝั่งนู้นรถคันที่สองมาไม่เห็นเงี้ย
อา ไม่เห็น
ใช่ก็มาชนกับคันแรกอีกรอบ
หลังจากเหตุการณ์นี้จบลง คุณอมรพันธ์ก็รีบเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรบ้านมาบอมฤตทันที หวังที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเจรจากับผู้ประกอบการ ให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบถึงค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับเธอ แต่สิ่งที่พวกเธอได้รับกลับมา มันกลับตรงกันข้ามเลยครับ
ก็ได้เจรจากันแต่ก็เป็นการตอบไม่มีตอบรับมาเลย เราต้องเป็นฝ่ายติดต่อเขาตลอด
อืม ครับ
เกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะคุณอย่าบอกว่าคุณไม่รู้ ทั้งที่ฉันก็เป็นฝ่ายติดต่อคุณคุณก็ไม่เคยติดต่อกลับมา
อืม
แล้วก็ปฏิเสธว่าจะติดต่อหน่วยงานใหญ่หน่วยงานใหญ่
ครับ
ก็เห็นทุกวันนี้ก็ไม่เห็นมีวี่แววมันก็นานมากพอสมควรแล้ว
ครับประมาณกี่วันแล้วครับจากเหตุการณ์ที่เกิด
จากวันที่หนึ่งเดือนเก้าห้าหก
ผ่านไปหลายวันด้วยกัน การแก้ไขปัญหาเรื่องอุบัติเหตุตรงจุดนี้ก็เริ่มขึ้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เอาไฟกระพริบมาวางไว้ ก่อนถึงแท่นบาริเออร์ประมาณ ห้าสิบ เมตร แต่มันจะเพียงพอกับการลดอุบัติเหตุลงหรือไม่ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม หากผู้ใช้รถใช้ถนนท่านใด ที่ต้องการใช้ถนนเส้นนี้สัญจรไปมา จงใช้ความระมัดระวังกันให้มากครับ มิฉะนั้นคุณอาจจะมาเจอกับอุบัติเหตุที่เหมือนกับครอบครัวของคุณอมรพันธ์และคุณปานชัยได้
ชีวิตของคนมีค่านะคะเขาก็เป็นชีวิตเหมือนกับคุณนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นคุณควรอย่าประมาท ให้สัญญาณไฟชัดเจนเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาชีวิตทั้งชีวิตเขามันเรียกร้องกลับมาไม่ได้ ถ้าเป็นคุณคุณจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเกิดขึ้นกับลูกหลานของคุณโชคดีนะคะที่ฉันรัดเข็มขัด แล้วก็มีถุงลมนิรภัยช่วย ถ้าเกิดไม่มีชุดนี้ฉันคิดว่าฉันต้องตาย แต่ถ้าเป็นคนรถโบราณเมื่อก่อนไม่มีถุงลมเขาก็คงเหมือนซากศพไปแล้วตอนนี้ ยังไงก็ขอความรบกวนนะให้เมตตาเขาบ้าง
รายการเรื่องจริงผ่านจอขอมอบเงินจำนวน ห้าพัน บาทให้กับคุณอมรพันธ์ในช่วงภาพจริงของคุณเรื่องจริงของเราครับ
ยังโชคดีนะครับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับไม่มีใครต้องมาสังเวยชีวิต อุบัติเหตุเช่นนี้สามารถลดน้อยลงได้นะครับหากผู้ประกอบการมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนบ่งบอกว่าถนนกำลังปรับปรุงอยู่ และผู้ใช้รถใช้ถนนจะต้องปฏิบัติตามป้ายจราจรอย่างเคร่งครัด แน่นอนครับถ้าหากไปที่ถนนที่กำลังปรับปรุงหรือกำลังซ่อมแซมอยู่ลดความเร็วลงอุบัติเหตุย่อมไม่เกิดขึ้นครับ